สุชิน
อันนี้คือคุณสุชิน
นะฮะ
อันนี้เป็นหมายจับจากศาลอาญาพระโขนงนะลงวันที่ 20 มิถุนายนนะ 2567 นะครับ ด้วยนายสุจินเนี่ย ซึ่งต้องหากระทำความผิดฐานข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่น โดยผู้อื่นนั้นอยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ อันเป็นการกระทำต่อหน้าธารกำนัลและเป็นการกระทำแก่ บุคคลซึ่งไม่สามารถปกป้องตัวเองได้ เนื่องจากเป็นผู้มีจิตบกพร่องนะครับ และพาผู้อื่นไปเพื่ออนาจารโดยใช้ อุบายหลอกลวงขู่เข็นนะคุณลุงมีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้นะครับ มีสิทธิ์พบญาติหรือทนายและบุคคลที่ไว้วางใจนะเบื้องต้นเนี่ยผมจะพาลุงไปทำบันทึกจับกุมที่สน.พระโขนงนะครับ
เอ้ย
แป๊บนึงนะอันนี้เป็นหมายจับนะ เดี๋ยวไปกับผมแล้วส่วนเรื่องประกันเดี๋ยวติดต่อร้อยเวร อันนี้จากสืบนครบาลนะกับสืบสน.พระโขนงนะ
ครั้งเลย
แล้วลุงรู้ไหมว่า ผู้เสียหายเนี่ยเขาสติไม่ดีอะ
ไม่รู้ผมไม่รู้
ไม่รู้ใช่ไหม
ใช่ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
แล้วลุงไปจับไหน
ก็จับที่มาหน้าบ้านก็จับ กระเจ้าเขาก็จับผม
เหรอ
เด็กคนเนี้ย
คือจับบ่อยครั้งถูกไหม
เจอกัน ก็ไม่บ่อยครั้งนะ
เหรอแล้ว
ไม่บ่อยครั้ง
กี่ครั้งได้
ประมาณ2 ครั้ง
จับสองครั้ง
ใช่
จับ กี่มือ
อันนี้ก็จับครั้งหนึ่งอันนี้
อันนี้ทำท่าให้ดูหน่อยมัน
ก็ แนบแนบอย่างนี้เล่น
สองมือพร้อมมาเลยเหรอ
เนี่ยจับแนบแนบอย่างเงี้ย
แนบ
แต่
แล้วเนี่ย
ไม่โดนตัว
ไม่โดน
เนี่ย
เอาแบบตอนที่จังหวะที่จับแล้วโดนอ่ะเนี่ยทำมือให้ผมดูหน่อย
ก็จับ ปัดปาดเนี่ย
อ๋อจับปาด
ปัดปาดเนี่ย
ทำมือแบบไหนนะไม่ใช่สองมือที่ว่าไม่ที่ทำข้างหน้า
อ๋อทำอย่าง
แนบอันนี้เขาเรียกอนาจารแต่ไปจับหน้าอกเขาถูกไหม
ไม่ได้จับแค่เน็บเน็บอ่ะ
แนบเนี่ยก็คือโดนถูกไหม
ไม่โดน
ก็ โดนตัวเขาถูกไหม